กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ได้ยินเสียงเพนียดลั่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิ เป็นจังไดเดี๋ยวลั่นเพี้ยโลดเอาตามมาพี่น้องตามมา นี่ครับผมใช้ต้นดูนี่ เอาติดตามนะพี่น้องเด้อ พุ่นละ แต่ว่าคือบ่เห็นนกดิ้น ติดตามครับพี่น้องติดตาม เดี๋ยวผมจะนกลงให้เบิ่ง
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตีผิด นี่ข้างนี้บ่ลั่นนี่ นี่ข้างนี้มันลั่นเห็นบ่มึงเนี่ยพี่น้อง ขนเต็มเลยนี่ โอ้เหยียบบินโพดพี่น้อง ขนหาง เบิ่งพุ่น โอ้เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย ตีผิดตีผิดแต้มแรกคือเป็นจังซี่เนาะปีนี้เนาะ ขนหล่นเต็มเลยพี่น้อง ตีผิดครับตีผิด ตีผิดเสียใจมากๆ จอมบึงครับจอมบึงซื้อเพิ่น เอาติดตามเด้อพี่น้องเด้อแสดง คลิปนี้บ่หมานพี่น้องเขียวคลิปหน้าเอาไหมแก้มือใหม่พี่น้อง เอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกด Subscribe แก่ผมผู้ทำคลิปให้กำลังใจแก่ผมผู้ทำคลิปพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่หมานบ่หมานบ๊ายบาย